นะคะสมาชิกทุกท่านไม่ว่าจะเป็นทั้งเก่าและใหม่นะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube payliyon ซินแสวัยรุ่น วันนี้หมอบิวก็มากับซีรีส์นะคะคำพยากรณ์และคำบอกเล่าจากสรวงสวรรค์ อี พี ที่สามนะคะสำหรับซีรีส์นี้นะคะเราต้องการที่จะอ่านไพ่นะคะเพื่อเป็นการที่จะส่งนะคะข้อความในการเยียวยานะคะ healing จิตใต้สำนึกแล้วก็ส่งพลังงานบวกรวมถึงบอกพยากรณ์นะคะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณล่วงหน้าด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยการอ่านไพ่ในวันนี้นะก็เชื้อเชิญทุกคนเข้ามาอยู่แล้วบางท่านอาจจะสแกนพลังงานจากไพ่ยิปซีทาโร่ห้าใบก่อนก็ได้แต่บางท่านก็มีเหมือนกันกลุ่มที่เข้ามาฟังเพื่อบันเทิงเข้ามาฟังเพื่อรับ guideline อะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะคะหมอบิวยินดีทั้งหมดละค่ะนะหมายความว่าใครที่มีโอกาสนะคะได้แวะเข้ามาฟังคลิปนี้เราก็ถือว่ามีบางสิ่งบางอย่างนะเป็นวาระสัมพันธ์ระหว่างคุณกับหมอบิวเนี่ยนะหรือว่าอาจจะเป็นคลื่นพลังงานอะไรอย่างเงี้ยที่ตรงกันก็ได้นะคะยังไงก็ขอให้คุณได้สาระประโยชน์นะคะรวมถึงคำพยากรณ์ที่ดีในการที่จะไปเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของคุณรวมถึงพัฒนาจิตวิญญาณนะคะทางทางทางโลกด้วยทางธรรมได้ด้วยพัฒนาได้ทุกๆอย่างอะค่ะแล้วแต่ว่าคุณจะหยิบยกเอาแมสเสจส่วนไหนไปนะคะอ่ะเออลืมนะคะว่ายังไม่ได้ทำสมาธิกับไพ่เลยขอเวลาสักครู่หนึ่งค่ะ อ่ะโอเคนะคะเรามาเริ่มกันที่การสแกนพลังงานจากไพ่ก่อนนะ เอาล่ะ อ่าใบแรกได้มาเป็น The Fool ค่ะ อืมสำหรับคลิปนี้ หมอบิวสัมผัสได้ถึง จักรวาลอยากจะ คุยกับคนที่แบบ เคยเป็นคนที่ มีความสุขมาแล้วมากๆเคยเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบ enjoy อ่ะ เคยเป็นคนที่ทำอะไรก็ตามทำตามอำเภอใจตัวเองมาก่อนนะคะ เขาอยากจะสื่อสารกับคุณ แต่เดี๋ยวหมอบิวดู message ถัดไปนะว่าเออแล้วหลังจากนี้มันมันจะมีอะไรนะคะว่าแล้วแล้วคนที่เคยใช้ชีวิต enjoy เนี่ยคนที่เคยใช้ชีวิตตามอำเภอใจมาก่อนเนี่ยแล้วยังไงนะคะ Queen of Wands แน่นอนนะคะเมื่อเวลาผ่านไป คุณก็จะได้รู้แล้วว่าชีวิตไม่ได้สนุกอย่างที่คุณคิด มันมีสิ่งที่ทำให้คุณต้องคิด มันมีสิ่งที่คุณต้องวางแผนนะคือมีความรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันไม่ได้สนุกแบบที่เราคิดอะ แล้วการใช้ชีวิตตามอำเภอใจมันก็ทำให้เราได้รับผลต่างๆอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันเป็นผลในทางที่ไม่ค่อยโอเค แต่พอเรากลับมาตั้งหลักที่จะเป็นคนที่มีสตินะแล้วก็วางแผนการใช้ชีวิตให้ละเอียดรอบคอบมากขึ้นก็กลับกลายเป็นรู้สึกว่าเออมันก็เครียดมันก็เหนื่อยจิตเหนื่อยใจอยู่เหมือนกันนะอ่ะนะคะมาแล้วค่ะพลังงานนะคะสำรวจตรวจทานตัวเองไปได้เลยท่านท่านผู้ชมนะคะเออแม้ไม่ได้สนุกแบบที่คิดแล้วนะทำอะไรต้องวางแผนก่อนนะคะแปดถ้วยนะคะ Ace of Cup Ace of Cup Ace of Cup สินะคะอ่ะแปดถ้วยเนี่ยนะแปดถ้วยเนี่ยออกมาบอกว่าหลายๆท่านนะคะ หลายๆท่านห่างบ้านน่ะห่างจากคนรักอ่ะนะคะหลายๆท่านห่างจากบ้านห่างจากคนรักหลายๆท่านเกิดความเหงาเหมือนกันนะ ตอนนี้ไม่ใช่แค่ต้องแบบวางแผนการใช้ชีวิตให้รอบคอบรัดกุมแต่หมอบิวหมอบิวมองเห็นจากพลังงานของไพ่อะในใจลึกๆคุณเกิดความเหงาเหมือนกันนะ เหมือนไม่เติมเต็มแบบไม่เต็มเต็มเปี่ยมความสุขแบบที่เคยมีน่ะเออนะนี่แหละประสบการณ์ในชีวิตเกิดมาแล้วมันเป็นเขาเรียกว่าเกมชีวิตน่ะที่เราต้องมา เรียนรู้ฝ่าฟันนะโลกใบนี้คือห้องเรียนทางจิตวิญญาณแบบห้องใหญ่เลยอะเออเป็นยังไงล่ะเออนะคะเอ้าแปดถ้วยก็มาแปดดาบก็มาค่ะ Ace of Swords Ace of Swords แปดดาบก็มานะคะ โอ้โหถึงจุดจุดนี้คุณไม่ได้สนุกแบบที่เคยสนุก คุณไม่สามารถใช้ชีวิตตามอำเภอใจได้เหมือนที่เคยใช้ชีวิต หลายๆอย่างคุณเหมือนโดนเขาเรียกว่าโดน เงื่อนไขกติกาในสังคมเงื่อนไขกติกาของครอบครัวอะไรเนี่ยครอบคุณไว้นะคะตอนนี้คุณรู้สึกอึดอัดแล้วคุณรู้สึกไม่เหมือนเดิมแล้ว อิสรภาพทางจิตวิญญาณคุณมันไม่เหมือนเดิมแล้วอะโอ้เนี่ย นะต้องปลดล็อกเลยต้องปลดล็อกพลังงานมากๆเลยเนี่ยโอ้โหเข้าใจนะเนี่ยนะคะ บิวเข้าใจสภาพที่แบบจะทำอะไรก็ไม่ได้ทำตามอย่างใจต้องการ นะคะไม่สนุกแล้วรู้สึกว่าจากที่เคยมองโลกว่าสนุกเกิดมาแล้วมันสนุกสนานมันไม่ใช่แล้วอ่ะมันกลับตาลปัตร เออมันมันเป็นอะไรที่แบบโอ้ย คามา บางคนรู้สึกว่าเป็นกฎแห่งกรรมใช้ชีวิตเคยสนุกเกินนะคะอ่ามีใครที่มีความรู้สึกว่าชีวิตตัวเองเคยสนุกเกินเคยใช้ชีวิตตามอำเภอใจมากเกินแล้วมีรู้สึกตอนนี้เหมือนกฎแห่งกรรมนะคะกำลังสอนบทเรียนอะไรให้เราอยู่หรือเปล่า คลิปนี้หลังจากนี้เป็นต้นไปไพ่น่าจะ เยียวยาคุณรวมถึงบอกเล่าทางออกแน่นอนคำแนะนำต่างๆจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ค่ะนะคะพร้อมไปกันต่อกับหมอบิวไหมเออนะคะพร้อมไปกันต่อกับหมอบิวไหมเรามาเริ่มกันต่อไปค่ะ กับไพ่อีกชุดหนึ่งนะคะ เอาละ งั้นขอคำแนะนำค่ะ ขอแบบพลังงานแบบ healing สวยๆก่อนเลยถ้างั้นนะคะอ่ะ จะเป็นยังไง นะคะ ขอพลังงาน healing สวยๆก่อนเลยนะคะ ปุ๊บนะคะใบแรก relationship นะคะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน relationship แล้วขออ่านสักครู่หนึ่งนะเขาบอกว่า your primary relationship is what yourself and God and every other relationship follow from there. To attract, heal or balance a relationship, then snuggle more closely with your loving creator. As you feel safe and love within, so shall your other relationship bloom and prosper. เอาล่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะนะคะมาถึงจุดนี้อ่ะบางที คุณเองก็จะได้เรียนรู้แล้วว่าความสัมพันธ์เนาะความสัมพันธ์ ที่ที่มันเขาเรียกว่าอะไรมันมันมัน มันไม่ได้ balance ให้เหมาะสมอ่ะ การพยายามที่จะไปควบคุมคนอื่น การพยายามที่จะไปคาดหวังคนอื่นเนี่ยนะคะในในอดีตที่เก่าก่อนที่เป็นประสบการณ์ทางด้านความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนนะคะกับคนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งคู่รักก็ดีเนี่ยได้สอนอะไรคุณมาบ้างแล้วมันเหนื่อยใช่ไหมเออนะมันเหนื่อยแล้วมันก็ได้บทเรียนใช่ไหมในการที่จะควบคุมคนอื่นให้เป็นไปตามอย่างใจเราต้องการหรือไปคาดหวังเขามากไปกว่ามากไปเกินกว่าเหตุอ่ะคือคาดหวังเยอะเกินไปนะเออแล้วมันสอนอะไรคุณบ้าง เมื่อความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ balance ให้เหมาะสมเช่นเนี้ยมันทำให้คุณได้บทเรียนใช่ไหมมันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยหรืออ่อนล้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะไพ่บอกว่าถ้ามีความสัมพันธ์เกิดขึ้นครั้งใหม่ในในฐานะจะเป็นเพื่อนก็ดีจะเป็นคนในครอบครัวก็ดีจะเป็นเพื่อนร่วมงานจะเป็นคนรักคนคนใหม่ที่จะที่จะเจอเจอก็ดีเนี่ยขอให้คุณทำอะไรก็ได้ให้มันพอดีพอดีให้เกียรติทั้งตัวเองให้เกียรติทั้งตัวเขาให้แต่ละคนได้มีพื้นที่เป็นของตัวเองในแบบเดิมๆที่เคยโตมาด้วยได้ไหมนะคะเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี่ยมัน มันแผ่กระจายออกไปหมายถึงว่ามันสามารถเดินต่อไปได้ แล้วก็มันก็เกิดความเจริญงอกงามในความสัมพันธ์ลำดับถัดไปนะคะ ขอให้ได้บทเรียนก็แล้วกัน และอย่าทำให้มันเหนื่อยแบบเดิมก็แล้วกันอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะ healing แล้วนะ healing แล้วนะ ค่อยๆปลด ค่อยๆปลดนะคะ ฟังไป ฟังไปเรื่อยๆ สบายๆนะคะ เอาละต่อมานะคะ let your past go เห็นไหมเขาพยายามที่จะเนี่ยอันนี้มันชัดเจนนะ หมอบิวไม่ทราบว่าคุณจะเห็นหน้าไพ่หรือเปล่า อ่ะ let your past go เนี่ย ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง ถ้าแบบเรายังไม่อ่านคำแปลนะ ก็บ่งบอกถึงเอาละ ขอให้เรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วอะจบไปก็แล้วกัน นะ อย่าเอามาคิดอีกเลย ยังไงวันพรุ่งนี้ก็ยังมีเราเริ่มใหม่ แต่หมอบิวขออ่านเพิ่มเติมดีกว่านะ The burden of carting your past around has made you weary, dear one. It's time to set this burden down. Keep only the lesson and love, and leave everything else behind. You don't want it or need it, and it's new อ่ะ and it now ก่อน เอาล่ะ ก็คล้ายๆกับที่หมอบิวอธิบายแหละ คือไพ่มันบอกบอกว่า ถ้าอะไรมันเกิดขึ้นแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไป ไม่ว่าจะทิ้งบทเรียนไว้ให้เราก็ดี ไม่ว่าจะไปทิ้งความทรงจำในรูปแบบไหนไว้ก็ดี แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากจะบอกคุณณตอนนี้เลยว่า พลังงานตรงนี้ ไม่จำเป็นสำหรับชีวิตคุณอีกแล้ว นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป สั่งจิตให้ไม่ต้องนึกถึงอดีตที่ผ่านมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอดีต ไม่ว่าจะเป็นความทรงจำในแง่มุมไหน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าไม่มีประโยชน์กับคุณอีกแล้วอะ ประโยชน์หรือสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงคุณในลำดับถัดไปไม่ใช่พลังงานเก่าๆกลุ่มก้อนนี้แล้ว จะเป็นพลังงานกลุ่มใหม่ที่คุณจะเริ่มต้นเซตมันนับตั้งแต่วันที่คุณเปิดเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ เพราะฉะนั้นลบล้างความทรงจำเก่าๆไปให้หมด ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ความรู้สึกผิดพลาด ความรู้สึกติดขัดเคืองใจอะไรกับใครต่างๆ ลบทิ้งไปให้หมด กลับมาโฟกัสแค่พลังงานของตัวเอง ว่าตัวเองจะต้องคิดอะไร จะต้องทำอะไร จะต้องรู้สึกแบบไหน เท่านั้นหมอบิวคิดว่าในลำดับถัดไปเหมือนเขาเขาจะบอกว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วมันจะได้รับอะไรหรืออะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะมากันต่อค่ะ เอาล่ะ wedding ดูนะคะ wedding บางคนน่ะนะคะ ถ้าเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้วรอคอยความรักที่ดีขึ้นเนี่ย เนี่ยแหละ พอเคลียร์ energy เก่าเห็นไหม เหมือนแบบถ้าเคลียร์ความทรงจำกับคนเก่าๆที่จบไปแล้วได้เนี่ย รักครั้งใหม่ที่สมบูรณ์แบบจะได้ตามมานะคะ แบบประมาณนั้นเลยนะ Wedding marriage is the union of two soul joy in love, mutual respect นะ and commitment is signify and desire to deepen love over time. Your wedding day is a testament your well-found faith in love power. เออ continually breathe life into faith and love dearest one อ่ะไพ่เขาก็บอกว่าเออลักษณะว่าให้คุณเชื่อในความรักที่ยิ่งใหญ่ เชื่อแค่เพียงความรักที่ยิ่งใหญ่ แต่ไม่เกี่ยวกับความรักเก่าๆนะ เชื่อในมวลพลังงานความรักอ่ะ เออ นะคะ ว่าความรักที่ยิ่งใหญ่จะสามารถเยียวยาจิตวิญญาณ หรือประทานสิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นกับชีวิตเราได้ หรือนะคะ พลังความรักที่ยิ่งใหญ่จะนำพาผู้คนที่พร้อมที่จะสนับสนุนคุณ เป็นกำลังใจให้คุณนะ แล้วก็เข้ามาเติมเต็มชีวิตคุณให้รู้สึก fulfillment มากขึ้น แล้วก็อย่าลืมนะคะที่จะหายใจฝึกการหายใจแต่ละวันให้มีประสิทธิภาพนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆ ช้าๆ ยาวๆเนี่ย การหายใจแบบนี้จะเป็นการหายใจที่มีประสิทธิภาพ ในขณะเดียวกันเมื่อเราลองหายใจแบบนี้ แล้วเราลองจินตนาการถึงสิ่งที่เราปรารถนา เราก็สามารถจะใช้กฎแรงดึงดูดได้ดีด้วยนะคะ เป็น law of inhale exhale law of giving and receiving ได้ด้วยนะคะ อ่ะ สำหรับไพ่ชุดนี้หมอวิวว่าขอแค่สามใบพอนะคะ ต่อไปจะใช้อีกชุดหนึ่งคือ Energy Oracle Card นะคะ มาอ่านให้คุณเพิ่มเติมค่ะ ไพ่ชุดนี้หนามากเลย หนามากแม่จ๋า เอาละมาค่ะ โอ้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  Happy Family ไม่รู้สิ มีความรู้สึกต้องหยิบไพ่ใบนี้ แล้วมันคือ Happy Family เห็นไหม เออ นะคะ ครอบครัวคุณจะมีความสุขมากขึ้นด้วย ไม่รู้สิหมอบิวเชื่ออย่างนั้น ถ้าเคลียร์ energy เก่าๆออกไปนะคะ ความสัมพันธ์ ความรู้สึกภายในครอบครัวจะกระชับมิตรได้ด้วย เป็นเหมือนเหมือนเหมือนฟุตบอลนัดกระชับมิตรอะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ ก็ลองเคลียร์นะคะ ดูนะ เคลียร์ความรู้สึกความจำอะไรที่มันแย่ๆอะไรอย่างเงี้ย อย่าเก็บขุ่นเคืองอะไรไว้นะคะนะ โอเคนะ บางทีมันเหมือนคุณก็ได้ใช้กรรมไปแล้วเยอะเหมือนกันนะ เนี่ยมันลักษณะว่าไพ่ลักษณะว่าได้ใช้กรรมไปเยอะแล้วนะน่าจะเพียงพอแล้วหลังจากนี้ ถ้าจัดสรรชีวิตใหม่ให้ดีๆเนี่ย จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราในแง่มุมที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ The Thinking Woman นะคะการวางแผนอย่างรอบคอบ การคิดอย่างเป็นอย่างเป็นระบบเนี่ยยังเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าบางทีเหมือนเขาบอกว่าคุณก็มีจุดอ่อนตรงเป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยคิด ไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังให้ดี หรือทำอะไรตามอำเภอใจไปหน่อยก็ได้นะผลลัพธ์ที่มันเป็นแบบนั้นนะมันก็อาจจะสอนเป็นบทเรียนสอนอะไรคุณได้แล้วนะอย่างน้อยไพ่ก็ยังจะบอกว่าการที่เป็นคนคิดพิจารณาอะไรให้รอบคอบเนี่ยยังจำเป็นสำหรับชีวิตคุณในอนาคตนะ คิดอะไรให้มันเป็น circle วงกลม ถ้าทำแบบนี้จะได้รับผลยังไงนะคะ ลองคิดให้มันถี่ถ้วนนะประมาณนั้นนะคะ เอาละ ถัดมาค่ะ Third Chakra Archangel Chamuel นะคะหมอบิวแนะนำให้คุณลองหาหินที่เสริมจักระที่สามอะค่ะ นะเป็นเรื่องจักระที่ช่วยในการอธิษฐานและให้สมสมดังหวังอะนะคะหรือให้คุณเป็นคนที่มีพลังใจในการทำให้ชีวิตเนี่ยสมหวังได้เนี่ยนะคะลองหาหินที่ที่ที่แบบเสริมจักระตรงเนี้ยนะคะมาพกติดตัวนะคะเออลองดูนะคะ หินเนี่ยมันเป็น มันเป็นของล้ำค่าจากจักรวาลนะ มันเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์มากๆเลยนะคะมันผ่านวันผ่านเวลามันมีมันมีมันมี energy อยู่ภายในตัวเองอะนะคะเพราะงั้นลองหาหินที่เสริมจักระที่สามมาดูนะคะเราก็โอเคอะไรเราปรับเปลี่ยนได้เราปรับอะไรเรามูได้เราก็มูไงนึกออกไหมเออมันเป็นอย่างนี้ man or man holding a heart แน่นอนนะคะสำหรับใครที่กำลังรอคนที่จะเข้ามานะคะช่วยเหลือ support เราเมื่อคุณเปลี่ยน energy ตัวเองได้นะคะ จะมีคนคนนี้จะมีคนคนนี้เดิน เดินทางเข้ามานะคะในชีวิตคุณ แล้วต่อไปค่ะโอ้เกี่ยวข้องกับจักระที่สามจักระที่สี่นะเออเหมือน เหมือนความรู้สึกในใจคุณจะเติมเต็มสมบูรณ์มากขึ้นนะนี่มันเกี่ยวข้องกับจักระที่สี่อีกแล้วอะ Fourth Chakra Archangel Raphael นะคะนี่หินของจักระที่สามหินของจักระที่สี่เนี่ยหาไว้ได้เลยนะเนี่ย นะ มันมันยังไงอะหมอบิวมองว่าจะหาเป็นหินเป็นสร้อยข้อมือก็ได้อะแบบแบบคุณติดต่อร้านหินไปใช่ไหมเหมือนติดต่อหมอบิวมาก็ได้เพราะหมอบิวก็ขายหินน่ะก็ติดต่ออาจจะเป็นร้านหมอบิวก็ได้หรืออาจจะเป็นร้านอื่นก็ได้แล้วบอกว่า ช่วยจัดหินให้สักเส้นหนึ่งได้ไหมคะที่เป็นหินที่เอาเฉพาะเสริมจักระที่สามจักระที่สี่อะนะคะให้คุณร้อยแบบไหนก็ได้อะเอาเอาขอหินแค่สองกลุ่มเนี้ยหมอบิวคิดว่านะเฮ้ยอาศัยพลังงานความมูเตลูพลังงานจากหินเข้าไปเสริมนะเรื่องจักระบ้างเพราะว่าอันเนี้ยจะช่วยให้คำอธิษฐานสมหวังนะคะแล้วก็ความรักอะดีขึ้นด้วยนะมัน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 เป็นอย่างนั้นเลยเมื่อพอดูจากฐานจักระมันก็มีนิ่งแบบนั้นอยู่แล้วนะทีนี้นะไอ้ส่วนของมูก็มูไปแต่ส่วนของการปรับพฤติกรรมก็ต้องปรับด้วยปรับพลังงานก็ต้องปรับด้วยไม่งั้นไม่เปลี่ยนสมบูรณ์แบบนะคะเราจะเปลี่ยนสมบูรณ์แบบเราจะอ่ะพึ่งพิงแต่สิ่งของพวกสิ่งของบูชาสิ่งของมงคลอะอย่างเดียวมันไม่เปลี่ยนหรอกอันนั้นมันเปลี่ยนก็ช่วยก็คือช่วยได้นิดหน่อยแต่ถ้าจะให้มันเปลี่ยนที่แท้จริงอะเราต้องเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนพลังงานเปลี่ยนพฤติกรรมของเราเนี่ยอันนี้แล้วก็เปลี่ยนด้วยอีกอย่างหนึ่งด้วยที่สำคัญคือเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมรอบตัวคุณด้วยนะคะโอเคนะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าหวังว่าคุณจะได้รับประโยชน์นะคะจากการฟังคำพยากรณ์บอกเล่าจากสรวงสวรรค์ อี พี ที่สามนี้ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายค่ะ